อ้ายใส่เสื้อเพิ่นให้มาน้องหล้า บ่มีปัญญาไปซื้อเองดอก <laughs> สอสะมะปีครับผม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้โห ข่อยสังคายนาฮากไม้ไปเมื่อกี้ นี่ เป็นกุยลุยครับหัวนี้ เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ เป็นตาหมานบ่ครับท่านผู้ชมเอ้ย สอเป็นปะเลิงปะลางเนาะมื้อนี้ อืม โจ้ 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 เจอแล้วหนึ่งหัว อุ้ย โอ้ย งาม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  ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เป็นตางามบ่ครับวันนี้ อ่า เป็นจั่งใด สอว่าสอเห็นอีหยังแวบๆ อยู่นะท่านผู้ชม ย่านแต่สับนั่น ฮะ กับอันนี้ อีหลี อีหลีครับ มันแซงครับ ใสๆ มันยังไงนี่ มันจะเป็นยังไง ลักษณะท่าทาง เอ้า บ่ โอ้ ตกใจ ข่อยว่าข่อยว่ามันสับนะ <laughs> ข่อยสิตกใจไว้ก่อนนะครับ นี่หัวหนึ่ง เบิ่งมันหม่องมันลงติล่ะ โอ้ ในซอกหลืบของหัวใจเลยเด้อ มันไปได้ไงเนี่ย เออ จั่งซี้งามอยู่นี่ ไหนไต่ก็ลงเลยนี่ สว่าว่า พอดี ลงไปแล้ว จึก โอ้โห มีอีกหัวหนึ่ง ยังบ่สับครับ ยังบ่สับ <laughs> อีหลี บ่ได้ตั๋ว คันสับสิบอก เอ้า สิฮ้องครับ อ่า มีบ่ <laughs> เงิดที่ร้านเซเว่น เป็นจั่งใดล่ะหัวมันแซง เอา ไปสิเด้อหัวหน้า เฮ้ย หัวหน้าข่อยเสีย เอาหัวนี้ก็ได้ ไม่ได้ซีเรียส เออ จุ๊ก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  หัวหน้า เป็นจังได ก็ขุดไล่ไปจังซี่ครับเนี่ยเส้นนี่มันมาปึ๊บคำนี้หัวมันสิลงจังซี่ ขุดไล่เส้นไป ชิวชิวชิวไปครับนะ อ๋อไม่อยากจะรั่วโอ้ยา อุ้ยเธอสวยขึ้นทุกวันเลยนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห อืม มาแล้วกำลังใจมาแล้วกำลังใจ อือยังไม่สุดนะเนี่ยยังยาวลงไปอีก อืม หากไม่บาน โอ้ย เออรากไม้ขึ้นรากไม้ มันหักยาเลยครับหักไม้ ใช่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 เสียงอะไร อุ้ยยาวอะไรด้วยนี่ นี่เลยท่านผู้ชม ฮะยังไม่ได้ติงเลย ติงแปลว่าขยับเลยครับ แต่ท่านไหนยังสงสัยในภาษาอีสานครับ วันนี้เสนอคำว่าติง แปลว่าขยับ โอ้โห มา เฮ้ย โอ้ยชัดๆเลยครับ เนี่ยนี่ก็โล่งนะครับเนี่ย เห็นไหมของตัวนี้ กิดิด แล้วหัวจะเป็นไร อ้าวโจ้ ยังไม่เท่าไหร่ นี่พันปลูกครับจานี่พันปลูก อันหนึ่งเนี่ย ขาดที่บสับเอง พูดไล่หาไหน กองดองอยู่ งาม อันนี้แม่นหมด เป็นหนายบ่ จังได นี่ไหม โอ้โหเกือบ เกือบชับเกือบชับ อืม ฮ่าเป็นมากมักตัว น้ำเหงาใหม่ มันแซง อี ไปทางไหนก็บ่มุมเหงาใหม่ เนี่ย งามอยู่ที่นี่ครับ ก็จะพาโคนต้นใหม่ได้ไหมจ๊ะ <laughs> อ้าวหากไม้ไม่ใช่หากยา โอ้ยแสบเมีย อืม มันเป็นลักษณะจังไหน โอ้เป็นหนีบอยู่ในงามใหม่ ไปแล้วเนี่ยหัวหน้าเอ้ย เชี่ยวจังไหนวะ นี่ไหม อันหนึ่ง โอ้โชโอ้โอ้สามหักไหม <laughs> อุ้ยสองครับสองสองสองอุ้ยงามงาม ฮะ เป็นหนายบ่ หนายมาที่เลย จะว่าจะบ่ใครกุ้งว่านบ่ เมื่อวานนี่ซับแบบ อื้อหือ ซับตะพื้ตะผือเลยเมื่อวานเนี่ย เรียกว่ามันแซงลงแล้ว ฮะ อืมเป็นจังไดเนาะหัวนี้เนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าอย่าอย่า โอ้ยอย่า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  หัวละโลบ่ ยังบ่สับเด้อครับเด้อ มาได้การหัวนี่ ถ้าได้อย่างนี้ ก็ดีสิครับ เฮ้ย มาแล้วครับของงามบัด โอ้ยดินยังซุ่มอยู่ครับหมองนี้ ดินยังซุ่มซุ่มอยู่ แต่ดูหัวมันก็ สอโออยู่นะ คิดว่านะ เอาจ้ะ เฮ้ยกลมๆครับกลมๆบ่กลมนี่วะ นี่ว่าอันนี้เป็น ร่องหัวเถอะ คือสิหงายไงคือสิติ่งไงเถอะ ท่านผู้ชม นี่แหละ โอ้อีหลี ร่องหัวครับ ป๊าด เฮ้ยแนวเดียว จะบ่หัวละโลมัน ฮะ อุ้ย เป็นจังได น่ะ กึ่งดึงกึ่งดึงลงหัวไหม ดินแน่เลยเนาะบัด ดินเหนียว บ่รู้จังได จึ๊บ เฮ้ยในการครับ งามอยู่งามอยู่ มาส่งจะไว้สำนีลา จะอุ้ย งามอยู่งามอยู่ งามอยู่ ฮะ อาชอหัวนี้หัวนี้อาชอ นี่หัวไหมเฮ้ยยังวะ เอาเอาเอาอหย่าง เฮ้ย เลื่อนขึ้นถึงเฮ้ย ฮะ มันมันมันแซงหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถมไว้ถมไว้บ้านบักสอไม่เรียกมันแซงนะครับเมื่อกี้ บ้านบักสอเรียกมันยูเทิร์น มันโค้งไปโค้งมา เฮ้ยมีถ้ำบ่ ข้างในมีถ้ำครับ ตามเข้าไปอุ้ยอุ้ย ลุบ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  ทุบลุบมากัด ไม่ใช่ โอ้นี่ มันแม่นแล้วนี่ นี่ จะเบิ่งรถหมองคนอยู่ โอ้ยใจหักใหม่ครับเนี่ย เชียวจังไดบัด หัวหน้า อือ อือ ช้อน ช้อนตูด ช้อนตูด ขยับแล้ว โอเค ได้เยอะฮะนี่ มามันลงอีกทางนั้น มามันติ่งนี่หั่น เห็นบ่ เจ้าว่าข่อยบ่ ท่านผู้ชม อ่าได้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  ชึกโอ้ยงามอยู่งามอยู่ ออกมา เออ นี่ครับเข้าไปอีก เข้าไปอีกจ้ะ อ่า ชึบ ชึก ชึกโอ้โหติดเสียม <laughs> หัวนี่เสียบ หัวนี่ปลอดภัยดี สีทองครับสีทอง งามอยู่เด้ มันแสงสีทอง เฮ้ย สวยครับสวย เป็นไดครับผลงานมื้อนี้คุณนา มันแสงสีทองนะครับเด้อ หัวงามอยู่ครับมื้อนี้หัวงามอยู่ หัวน้อยก็มีนะครับเด้อ หัวน้อยนี่บักซอเอาไปส่ง เข้าเจ้าเด้อครับเด้อเข้าเจ้า อันเชี่ยวไปปลูกครับเขาเจ้าจะไปปลูกนะครับนะ หัวสับหัวหยังก็มีจ้ามื้อนี้ ก็โอเคครับ จังเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุญขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ